สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูวิธีการแก้ไข เห็นไหมครับ ปั๊มน้ำรั่ว ตรงนี้ เห็นไหม ตรงสายยางดำ สายยางดำระหว่างเช็ควาล์วไปถึงตัวทางน้ำออก ตัวนี้มันจะมีไว้สำหรับเวลาปั๊มกระแทกหรือว่าปั๊มตัดมันจะได้ไม่ นี่เห็นไหม น้ำ นี่ เดี๋ยววันนี้ช่างเล็กจะทำการแก้ไขแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเสีย ไม่ต้องไปซื้อ หรือจะไม่ต้องเสียตังค์สักบาท ซื้อของเลยครับ มาดูวิธีการแก้ไขกันเลยครับ แบบง่ายๆเลยครับก่อนอื่นเราต้องปิดปั๊มน้ำก่อนนะครับ ปิดปั๊มน้ำ แล้วก็ ปล่อยน้ำทิ้งก่อน ปล่อยน้ำทิ้งเสร็จแล้วก็ขอดตรงนี้ดูว่ามัน อาการมันเป็นยังไง เทปพันเกลียวช่วยเราได้ครับ นี่ เดี๋ยวช่างเล็กจะพันเทปพันเกลียวไปสักสองรอบ ของเขาพันอยู่แล้วนี่ครับ แล้วก็พันเพิ่มอีกสักรอบสองรอบ ไม่ต้องพันเยอะนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันเสียบไม่เข้า แค่นี้พอ นี่ ใส่เข้าไปรูเดิม ใส่ไปรูเดิมแล้วก็ขันเข้าไป นี่ ลองเปิดปั๊มน้ำดู ไม่หายแล้วก็ขันเข้าไปอีก นี่ มือหมุนดู ใช้มือหมุนอย่างเดียวก็อยู่แล้วครับ ถ้ามันไม่อยู่จริงๆ แล้วก็ใช้คีมหรือใช้กุญแจเบอร์ 15 16 ขันเข้าไป หรือว่าคีมก็ได้ ง่ายดี รอให้ปั๊มตัดแป๊บหนึ่งครับ แห้ง ฮะ อยู่แล้ว แค่นี้เอง ง่ายๆครับ ง่ายมากสำหรับการซ่อมปั๊มน้ำรั่วซึมตรงไหนจุดไหนขอให้บอก ขอให้เรารู้จุดรู้แหล่งแค่นั้น เราก็จะสามารถแก้ไขได้ ใช้งานได้ตามปกติเลยครับ เพราะว่าแม่บ้านท่านใดเห็นแล้วก็แบบนี้สบายใจครับ ซ่อมง่ายครับ ไม่ยาก ไม่ต้องไปเสียตังค์จ้างช่าง หรือว่ายกไปร้านซ่อมให้เสียเวลาครับ แค่นี้ก็สำเร็จเสร็จงานนะครับ มาง่ายๆ แต่ว่าได้ประโยชน์กันทุกคนครับ นี่ครับ แห้งเลย สายยางตัวนี้มันจะมานี่ มาเข้าตัวนี้ มันจะเป็นรุ่นของปั๊มน้ำรุ่นนี้จะมีทุกตัวครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม สำเร็จเสร็จงานไปอีกหนึ่งงานครับ มีมาของมาฝากมาให้ท่านผู้ชมได้รู้ได้ชมอีกหนึ่งชิ้นงานครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ